ท้องถิ่น 5. มีการประเมินผลและตัวชี้วัดที่ชัดเจนบัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอผมขอเชิญท่านนายอำเภอกุดชุมได้กล่าวเปิดโครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2567 ขอเรียนเชิญครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ เจ้าอาวาสวัดเหล่าตำแยนะครับ เรียนท่านพันตำรวจเอกธนกรสมนาคนะครับ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดชุม ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้นำชุดปฏิบัติการตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเมื่อเช้านะครับ กิจกรรมลักษณะนี้ผมก็ได้ไปเปิดกิจกรรมที่วัดป่าโพธิคุณนะครับ โดยสภ.คำประกูด วันนี้ทั่วทั้งจังหวัดยโสธรทั่วทั้งประเทศ จะมีกิจกรรมโครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ทั่วทั้งพื้นที่คำว่าแพร่ระบาดยาเสพติดท่านไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทุกพื้นที่ก็แพร่ระบาดเท่ากันนั่นแหละนะครับ ไม่เฉพาะของท่านหรอก แต่ที่ได้มาจัดกิจกรรมนะครับ ในพื้นที่ของบ้านเหล่าตำแย หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 19 นะครับอย่างน้อยๆก็คงจะเป็นศักยภาพของหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านนะครับ ผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดจนความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชน ที่เราจะได้ช่วยกันนะครับสำหรับกิจกรรมชุมชนยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดที่ทางหัวหน้าชุดปฏิบัติการโดยท่านรองผู้กำกับได้กล่าวเมื่อกี้นะครับ มีระยะเวลาดำเนินการไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม นั่นหมายถึงว่าในส่วนของภาคราชการเองนะครับ จะเข้ามาดำเนินการร่วมกับหมู่บ้านชุมชน มีระยะเวลาจำกัด แต่การส่งต่อความยั่งยืนนะครับในการจัดการของหมู่บ้านชุมชน เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องช่วยกันนะครับที่ผมพูดอย่างนี้อยากให้ท่านลองย้อนกลับไปในอดีตยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง เราเคยมีมาตรการที่เด็ดขาดเข้มข้น คิดว่ายาเสพติดจะหมดไปจากประเทศไทยนะครับ ในยุคนั้นนะครับมีการปราบปรามอย่างเข้มข้น เรียกว่าเป็นนโยบายที่ค่อนข้างมีความรุนแรงพอสมควร แต่จนถึงปัจจุบันยาเสพติดก็ยังไม่หมดไปนะครับ ยุคต่อมา เราใช้ระบบประนีประนอมมากขึ้นผู้ป่วยผู้เสพเป็นผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการบำบัด ด้วยคาดหวังว่า จะลดปริมาณคนเข้าไปข้องเกี่ยว นะครับ แต่ก็ยังมีมาจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้สิ่งที่พวกเราต้องตระหนัก แล้วทำยังไงมันถึงจะหมดไปนะครับกระบวนการ ที่จะทำให้ หมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งคำว่าหมดไปมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับแต่สร้างหมู่บ้านสร้างชุมชนให้เข้มแข็งนั้นมันจะต้องเริ่มจากหมู่บ้านชุมชน นะครับก็คือพวกเราเอง ทุกวันนี้ยาเสพติดจิตเวชเยอะท่านก็เกิดเหตุท่านนึกถึงตำรวจเกิดเหตุท่านนึกถึง
ครับผมขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับลำดับต่อไป นะครับก็จะเป็นการลงนาม MOU ที่โต๊ะด้านหน้านะครับเจ้าที่ได้เคลียร์พื้นที่นำของออกครับ ลงนาม MOU ในบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับหัวหน้าส่วนราชการ โดยท่านประธานนะครับท่านอดิศักดิ์นามวงศ์นายอำเภอกุดชุม ท่าน พันตำรวจเอกพัฒนากรสุนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดชุม ท่าน ปานกร หูตาชัยสาธารณสุขอำเภอกุดชุม ครับ ท่าน นันทิยาเข็มเพชร นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุดชุม และก็ท่านสาวียะพานิชผู้อำนวยการศูนย์ ครับลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนบ้านเหล่าตำแยนะครับ
ท่านไม่ต้องไปคิดว่าทุกที่มีปัญหาหมด ตอนนี้ มองที่ครอบครัวของเรามองที่หมู่บ้านของเรานะครับมีแค่2หมู่บ้านถ้าเกิดเราทำได้และเราทำได้ดี เราเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งเราสามารถสร้างรั้วป้องกัน หมู่บ้านของเราได้วันข้างหน้ามันจะขยายผลไปสู่หมู่บ้านอื่นเองนะครับ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า มาเริ่มต้นที่หมู่บ้านเรามันมีคนที่ทำได้มีหมู่บ้านที่ทำได้แล้ว นะครับฉะนั้น เขาเลือกท่านก็แสดงว่าหมู่บ้านนี้ มีความพร้อมที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ฝาก พี่น้องประชาชนไว้ ผู้ใดหว่านข้าวแล้วแน่อยู่นี่
แล้วเกือบเบิดแล้วครับ
แสดงว่าบ่มีเวียกปานใดวันนี้เฮ็ดได้เบิดมื้อเบิดคืน
รอแต่ถ้าเกี่ยว
นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ เข้ามาอยู่กับพวกเราตลอดระยะเวลา 3 เดือนรวมทั้งส่วนราชการอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางโรงพยาบาลทางสาธารณสุขทางฝ่ายปกครอง นะครับ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราตลอดระยะเวลาที่ ดำเนินโครงการอยู่นะครับ ก็ขอพบปะพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสในช่วง 3 เดือน ก็จะมาพบปะใหม่นะครับ เป็นช่วงๆไปครับ ขอบคุณครับ
อีกครั้งหนึ่งเนาะนะฮะ พี่น้องทุกคน นะ ยกเก้าอี้กับหลังหัน <laughs> เพื่อจะได้เห็นภาพด้านนี้นำนะครับเรียนเชิญท่านประธานอีกรอบท่าน ประธานปตตลท่านมงคลนิตา นายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับบันทึกภาพร่วมกันอีกรอบหนึ่งนะครับด้านหน้า พี่น้อง กำลังหัน <laughs> จะได้ ประชาชน นะครับในเรื่องของโครงการพี่น้องจัดแถวนะครับผม แถวบ่แถวบ่ แถวเดียวเนาะครับเนาะ เพราะว่าแถว เราก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน ประธานนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน นะครับที่ ร่วมพิธีเปิดโครงการ ชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่การแพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่ศาลาวัดบ้านเหล่าตำแย เนาะทุกคนเคยมา ครับขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับครับพบปะกับพี่น้อง ท่านผู้กำกับ
เดี๋ยวจัด คนแรกเดินไปตรงกลาง ที่เหลือ เดี๋ยวนะครับ หนุ่มใช่ไหมครับหนุ่มใช่ไหม งั้นหนุ่มเลย จะได้ข้างหลังได้เข้าครับ เอาผมตรงกลาง ทั้งหมด หาเก้าอี้หาเก้าอี้หาเก้าอี้ครับ นี่ไม่ได้หาเสียงนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะ อาทีมงานช่วยจับ เดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวพูดแล้วผมเดินไปเดินมาเดี๋ยวจะ เดี๋ยวก่อนเดินนะครับออกตัวนิดนึงนะครับ ผม แนะนำก่อนดีกว่าก่อนจะออกตัวผมพันตำรวจเอกพัฒนากรสุขนาคนะครับเป็น ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกุดชุมนะครับเพิ่งมาตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ มาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ เคยเป็นผู้กำกับที่โรงเรียนร้อยตำรวจมา2 ปีนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาที่กุดชุมนะครับอยู่สถานีตำรวจ โรงพักนะครับในตำแหน่งผู้กำกับครั้งแรกนะครับแต่ว่าสารวัตรรองผู้กำกับเองต่างผมเคยอยู่โรงพักมาตลอดแต่ว่า อยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ถือว่าได้มีโอกาส มาอยู่ในภูธรนะครับ แม้จะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าถือว่าเป็นผู้กำกับครั้งแรกแล้วกันนะครับอันนี้แนะนำตัวครับคราวนี้ออกตัวก่อนนิดนึงนะว่าผมเป็นคนชัยภูมินะครับชัยภูมิแล้วผมก็พูดอีสานได้นะครับแต่ว่าอยู่ที่โรงพักพูดภาษาไทยบ้างอีสานบ้างปนๆกันมั่วๆไป ด้วยความที่ว่า แล้วก็มองว่าเอ๊ะทำไมคนชัยภูมิบอกว่าลาวบอกว่าอีสานนะครับคือ ผม ภาษาชัยภูมินะ พี่น้องหลายๆคนมันเหนื่อยใช่ไหมมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย <laughs> ผมก็พยายาม เว่าอีสานแล้วก็เขาก็บอกว่าผมเหนื่อยแล้วผมก็เลยเขินนิดนึงผมก็พูดไทยไปเลยแล้วกันนะแล้วเพราะผมไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่ม.4 นะครับม.4 ปี 2542 นะก็คือม.4 ถึงม.5 นะครับก็ผ่านมาสักเกือบจะ20เท่าไหร่25 ปีใช่ไหมครับ25 ปีแล้วนะครับมันก็เลยมีไทยบ้างอีสานบ้างเหนือบ้างปนกันมั่วไปเลยนะผมก็เลยใช้ภาษาหรืองั้นเดี๋ยวผมจะขอพูดอีสาน นะครับแบบ 100% ดูครั้งแรกนะ 100% มั่นคง แล้วก็ก้าวต่อไปนะครับก้าวต่อไป เข้มแข็งได้ไหนนะครับก็เข้มแข็งโดย ประชาชนทุกคนนะครับชาวบ้านทุกคนร่วมกันเข้มแข็งโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐมีตำรวจนะครับมีอำเภอ มีผู้ใหญ่บ้าน มี ด้านศาสนานะครับเจ้าอาวาสนะครับสาธารณสุข มี โรงพยาบาล ทุกๆฝ่ายนะครับที่ ซอยกันสร้างความเข้มแข็ง นะครับเพราะว่า แม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่ก็สามารถเข้มแข็งได้ด้วยตัวคนเดียวเพราะแม่ใหญ่อยู่ในสังคม สังคมนี่บ่แม่นว่าอยู่คนเดียว สังคมนี่เราอยู่ร่วมกัน นะครับมีตำรวจคอยเรื่อง คดีมาเด้อตำรวจซอย ไปโรงพยาบาล พยาบาลซอย มีเรื่องทะเบียนเกิดลูกเห็นง่ายบ้างหรืออย่างไร ในอำเภอซอย นะครับหรือแม้กระทั่งการศึกษาบ้างเรื่องกินอยู่ความสะอาดเรื่องอย่างก็อบตทุกคนนะครับร่วมกันเป็นสังคม
ผมพันตำรวจโทสัจพงษ์พัฒนชาติครับ
เป็นสปเป็นรองกับปนะครับ อยู่กุดชุมนะครับใครทราบไหมครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ ทราบไหมครับ ทราบไหมครับที่มาวันนี้มาทำอะไรกันครับ มาเกี่ยวยาเสพติดนะครับ สมัยก่อนนะครับ ยาเสพติดนะครับปี4กว่าครับมีการยิงนะครับผู้เสพ ผู้ค้าตายนะครับผู้เสพตายผู้ขายติดคุก ท่านว่าได้ผลไหมครับ ได้ผลทุกวันนี้ไหมครับ ได้ไหมครับ เราใช้วิธีมาตรการจับกุมได้ผลไหมครับ ไม่ได้ครับถ้าได้ผลวันนี้คงไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับ ครับดังนั้นนะครับการที่เราเดินทางมาตั้งแต่แรกนะครับทุกวันนี้แม้ลูกหลานท่านนะครับเอาไปบำบัดกลับมาก็ยังติดเหมือนเดิมเพราะอะไรครับ ท่านทราบไหมครับ เพราะอะไรครับ หรือว่าเพราะตำรวจไม่จับครับ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับทำไมไปฝึกค่ายวัดพลเมืองกลับมาติดเหมือนเดิม สงสัยไหมครับ เพราะอะไรครับใครตอบให้ฟังหน่อย มีแต่กระเป๋า ครับ นะครับเพราะว่านะครับ สรุปคือมาตรการปราบปรามนะครับ มันมาถูกทางนะครับแต่มาตรการที่ถูกต้องนะครับเด็กที่ออกมาจากค่ายวัดพลเมืองกลับมาติดอีก ถ้ารู้ไหมครับความรู้สึกของคนติดเป็นยังไง พอออกมาปุ๊บวิ่งวิ่งเดินเดินอยู่นะทุกวัน ตอนแรกจะไม่เอาแล้วเอาแล้วใครอย่ามายุ่งไม่เอาแล้วไม่เสพละ ปรากฏว่าอีกคนนึงนั่งอยู่เป็นเพื่อนกันชวนทุกวันเลย ชวนทุกวันทุกวันแล้วเวลาเรากินส้มตำพอชวนทุกวันน้ำลายไหลไหมครับ ไหลครับ พอไหลเสร็จแล้วเป็นไงครับ กลับไปเหมือนเดิมครับ ถูกไหมครับ ใครมีลูกอยู่บ้าน ลูกหลานอยู่บ้านลองถามลูกตัวเองหุงข้าวเป็นไหม ถามใจตัวเองลูกหลานตัวเองหุงข้าวเป็นไหม ช่วยเหลือทำงานบ้านไหม ถามใจ
ดำเนินการชุมชน บำบัด แบบยั่งยืนนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับที่ท่านยืนรอผู้กำกับแล้วนะครับ ก็จะมีหัวหน้าชุดนะครับ ท่านหัวหน้าชุดนะครับ จะได้มา พูดคุยนะครับกับ พี่น้องชาวบ้านนะครับเหล่าตำแยก่อนนะครับเรียนเชิญท่านสารวัตร พักก่อนครับฝนตกนะครับไปไหนไม่ได้นะครับขออนุญาตพบปะก่อนนะครับ เรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมพันตำรวจโทเอกาสุภานะครับ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกุดชุมนะครับ เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับที่ มาลงพื้นที่ บ้านเหล่าตำแยนะครับทั้งหมู่ 3 และหมู่ 19 นะครับ ที่แรกนะครับก็ ว่าจะเอาบ้าน หนองเก้านะครับ แต่ว่าประชากรตามที่ นโยบาย การชาติเขากำหนดมาให้ อย่างน้อยต้องมีประชากร 500 คน